สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาขยายตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะคะ ซึ่งตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ก็จะมี ประโยชน์ต่อการเกษตรมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใส่ ฉีดพ่นเค้กตัสได้นะคะ หรือว่าเอาไปรดพืชหรือว่าไปผสมดินปลูกได้นะคะ ตัวนี้จะทำให้พืชโตเร็วนะคะ ก็สำหรับวิธีการขยายก็คืออันนี้จะเป็นขวดที่ทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เราจะใช้น้ำสะอาดนะคะ กรอกในขวด 1.5 ลิตรนะคะ 1,000 ซีซีนะคะเอาไปตากแดดไว้ประมาณ 4-5 วันนะคะ แล้วก็เอามาผสมนะคะ ซึ่งส่วนผสมก็จะมีตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้วนะคะ 500 ซีซีต่อน้ำสะอาด 1,000 ซีซีนะคะ แล้วก็จะเป็นไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ แล้วก็ ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ซึ่งขั้นตอนก็จะเอาตัวผงชูรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ พอดีไม่มีตัวช้อนตวงก็เอาอันนี้เลยแล้วกันนะคะ กะเอานะคะ ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะแล้วก็ตัว ไข่ไก่นะคะ หรือจะเป็นไข่เป็ดก็ได้ค่ะ เป็นไข่ 1 ฟองต่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 1.5 ลิตรนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน อันนี้ไม่ได้ทำไข่เจียวนะคะ จะเป็นการขยายตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เองนะคะ เมื่อตีให้เข้ากันแล้วก็ตัวผงชูรสละลายแล้วเข้ากับไข่ได้ดีแล้ว เราก็จะเทเข้าไปในน้ำสะอาดซึ่งเรากรอกไว้ในขวด 1.5 ลิตรนะคะ ตัวน้ำนี้ก็จะ 1,000 ซีซีนะคะ หรือว่า 1 ลิตรนะคะ เข้ากันดีแล้ว อันนี้ก็ไปตากแดดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ 500 ซีซีนะคะ ก็จะกลิ่นเหม็นนิดนึง พอดีเลย ก็หลังจากนั้นก็ ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดไว้ประมาณ 20 วันนะคะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ ก็เป็นการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงง่ายๆนะคะทำไว้ใช้เองใช้สำหรับการปลูกพืชได้ทุกชนิดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องจรัสสุดา channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย